มันสิเป็นเจ้าเป็นนายตัว
คนทานี่ล่ะ
เออมันเป็นเจ้าเป็นนายเจ้าคนนายคนตัวเนี้ย
เพิ่นให้เพิ่นอยากได้อันนี้ตัวนี้บัดได้แท้
เอ อ
มื้อนี้ก็เศร้าให้แล้วบัด
สบายดี สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้งานอีหยัง
ผูกแขนคนน้อยครับครบ1 เดือนเนาะ
ค่ะ
สบายดีสวัสดีครับน้องไอริน นี่ ครบ1 เดือนแล้วปู่กับย่าผูกแขนให้แล้วครับ
อ่า จ้า ผูกกับยาผูกให้กันหมูปลาผูกก่อนป้านงผูกแขนให้ปู่ก็ผูกปู่ผูกอันนี้คุณนะ
แล้วก็ ป้าก็ผูกแล้ว จ้ะ อืม ปู่ผูกซองแดง
สร้อย
ระวังโดนนะไม่ดีนะ
เอาอันนี้ก่อน
อืมเอ้า
เอ้า
จุกหลุด ว่าแล้วบ่ลูก
จะไปเล่นหลับอ่ะลูก
หึเอาออกเลยก็ได้
เอาอีกเหรอเอาอีก
ดูด้วยดูด้วย
ไม่เอานี่เก็บให้นะ
อืม
เก็บให้ก่อนเดี๋ยวไปผูกใหม่นะอันนี้ ปู่กับย่ากับป้าผูกให้ก่อน
จ้ะเอาเมียนไว้ก่อนนั้น
อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะ จ้าเดินหาย่าทวดเลยไป
อืมไม่ให้ดอกไม่ให้ดอก้
เย อันนี้ออกวะลูกอันนี้ออก
เพิ่นสิเออแม่น
เอาใส่ไว้เด็กชอบหยิบนะ
เบิ่งบรรยากาศ
เราบรรยากาศนำกันเนาะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ยังไม่ได้อาบน้ำเลยสวัสดีครับ น้องร้องอีกแล้ว น้องจะนอนใช่ไหมลูก
คันมันให้ลูกคันมันเอามันบ่ได้มันบ่ฝ่ายผูก่แขนเจ้าของดิ
นี อันยาทิพย์แดงไว้น้องไม่เหี่ยวไปแล้วได้ครบเดือนพอดี
โอ้สิ เอาออกมันเหี่ยวออกเลยบ่ต้องมาใส่บ่มักคนเหี่ยว มักคน
ยาทิพย์แต่งให้แต่ตอนหุ่นละมาแต่โรงพยาบาลเมื่อแรก
อันนี้ติ
แมนอันนี้ก็อันยาทิพย์ผูกแล้วมันหลุดออกจากแขนผู้น้อย
ยาวออกจากขันหาเรื่อง ผูกแขน เอามันคือเสียงเท่าแท้
<laughs>
ยังหมอยๆอยู่ยังอยู่เต็ม
ไก่ต้มตีนไก่
เฮ็ดยุกแก๊สบ่ น้ำขนมเส้นต้องได้เอาน้ำมาเติมอีกมันแห้ง
เดือดแล้วค่ะ
เฮ็ดน้ำขนมเส้นย่างปลาเนาะแมลงงานผูกแขนคนน้อย <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะจ้ะ มีแต่ครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นจ้ะ <laughs> พอจะไปรับเอาญาติมา
มันนอนหมู มันนอนหมูเลย
คน เอาใจแล้วกัน
มันนอนหมูเลยนี่เห็นมันนี่
เอาใจ
เมื่อคืนให้เนาะปู่มันเอิญใส่บัดเดียวมันก็เงียบเนาะ
แท้
โอ้มันกับกองอยู่ขีตะแหล่ไหม
จอดจอด
ก็ได้เนี่ยจับมันเหน็บอยู่
จังไดมั้ง
หมดบ่ขึ้นได้นี่
ฮะ
ลืมไปเอาลืม ไปจังไหนมาจังไหนไป
นอนเม็ดอยู่ที่แฮยาว รับดี
มันยังหมุนหานมอยู่ดึงนมออกหมุนตะลึบ
บอกแล้ว
หมดลงว่าปองผิด
ปนเหี่ยว
ย่าเข้าไปให้ยัง
ของดีไม่หน่อย
เต็มบ่ได้เงินก็คือกัน
ลงไปนั่งผูกแขน
จะให้ย่าผูกแขนให้
ไปดูน้องไอรินผูกแขนมา
จะให้ย่าผูกแขนให้
ไปเครื่องบู เบิ่งเบิ่ง อย่างก่อน หลานก็ไม่ขอผูกแขนหลาน
อันของคนหาลอยเนี่ย
คู่หาได้เนี่ย
คู่หาได้ตัวไป
คือทางนี้บ่มีทาง
ไปสู่คู่จองหาได้
ทางนี้ทางผีเขาปองนี่บ่ปองผีเที่ยวผีมากให้ผีตาแก่
ต่อไป
ไม่ต้องเท่าผู้เสียบตาผีอม
อีหลาให้มาผูกแขนอีหลาสิอยู่ดีไม่แห้งซื้อเด้
เปล่าพดเอาไก่
อีหลาให้มาผูกแขนอีหลาให้อยู่ดีไม่แห้งซื้อดอกหญ้าเอ้ย
บ่เปล่ามือแล้วอ่ะ
ชุดมันสวยแท้
แล้วแล้ว
เอาผู้เฒ่ากันอีหลาสวยแต่ว่า
แขนให้ย่าผูกแขนให้
แขน
มาฝ่ายรุ่นนี้ทีม
จ
นเป็นสาวหมดนี่เนาะเอามาตลอดนะ
เอาจนแก่เนาะเป็นสาวหมดแล้วเนี่ย
จังสิ
ผูกให้ผู้ใดน้องว่าโอ้เขาอีนั่นเขามาพอดีมาตะวัดเป็นไม่ผูกเสา
ยาเฒ่าผูกแขนให้ก่อน
สายนี่คือเป็นตะวันเป็น
มา
เขาเป้าเจอว่าหาได้
ใช้ซอยปูให้ใช้เพื่อเก็บไว้
ซอยไว้ให้เขาก่อน
มาโซ่ได้นี่
เอาของอีปูมาให้โซ่ไอ้มู
ของอีปูกับของอีป้าโซ่กันนี่
คือมาหาคือมี
ยกแขนให้แน่ ยกแขนหลานให้แน่
ก็ยืดดีแท้
ทางทองเขาสิตัดเอาดอก
แล้วก็จิ๊บตัดเอา
ยกแขนมาแล้วให้ยาผูกแขนให้เร็ว
ได้
เจ้าคนนายเจ้าเด้อหลาน
มันลงมันลงมัน
สาธุ
40,000
แล้ว
มันลง
บ่ให้บ่อีบ่แอะเลยเดี๋ยวผูกแขนคน
อีหลาได้แขนไปเลย
นอนฟัง
อีกคนสวย
เอานั่นโอ้คืองามคักถึงใส่นี่ดีเลยใส่นี่ดีแล้วกันโลดมันสิเป็นเจ้าเป็นนายตัว
คนทามีล่ะ
เออมันเป็นเจ้าเป็นนายเจ้าคนนายคนตัวเนี้ย
ได้อันนี้ก็ได้ได้ นี่ก็เศร้าหายแล้ว
พี่โซ
ลูกเจ้ามักมันนี่
เออ
น้องมันนี่
โอ้มองสิได้แล้วได้เลยเงียบ
ให้กวดนี้ เอาให้กวดนี้ก่อน
คนจะได้ท้องซะน่ะ
ให้กวดนี้ให้กวดนี้วันที่นี้หลายอยู่ดีไม่แห้งเศร้าหายเศร้าห้องนะลูกเด้อเลี้ยงง่ายๆเด้อมันนี่น้อย
สาวเนื้อย่างเนาะ
สาวเนื้อย่างคนเก่ง คนเก่งนั่นแหละให้กวดนี้ให้กวดนี้
เออ
เดี๋ยวนะบอกขายใช่
เออสั่งมันเถอะ
ไปไปอีปู
ย่าแต่ว่าว่าให้เด็กหน่อยให้มันให้แน่มันจังดี
เอาไปปลูกวันมูแล้วอีปูวันมูแล้ว
ต้องให้ละทิมเอาเลย อุ้ยนั่นเอง
มื้อนี้ก็ไปมือออกกำน้ำเนาะ
ชิมะชิมะ
บิดอะไรไป
อยู่ก็ได้
ต้องอีสีมาได้ เอ้ยคือมีไพ่บริไทยยิ้ม
ขามันอยากตึง ต้องขามันทุกขาเนี่ย
พ่อวันพ่อเดือนพ่อปี
เอ้ยดี อีสาวเมืองไทยอีปูเอ็ดมือนี่ดี เออ ผู้สาวแม่อุ้ยอุ้ย
มาผูก
พอกับแม่มันผูกให้
จะเป็นเฉลียงแล้วนะ พอคนใจ บาย เว้ย
สุมรักษาลูกหลานมีแห้งความเก็บได้ความไข่เยอะ
เด้อบาย
ทุกย่อมหยาไปบางได้อื่นหาถ้าเพิ่นนั่นแหละ ถ้าเพิ่นรักษา
มาผูกแขนเร็ว
ขอซะหน่อยยังเป็น
นั่น
สิว
ยายพี่เราไปม้วนก่อนเลย
ยายพี่ยืมมือมา
ร้านทองว่ะไอ้ร้านทองว่ะไม่เจอหน้ากันนาน
ทำมันแทงหนีมือหนูไม่พูด
ขายทุกอย่างที่ก็จะได้มา ไม่เจอหน้ากันนานเลย
เอาแต่ก่อนเจ้าของเที่ยวเอาว่าสันอาทิตย์เป็นว่าเล่นเนาะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เท่าไหร่
เห็นคนไหล
ไม่สั่นแล้วนะ มันจะคว่ำมันยังยิงเนี่ย
ตามัน
มันจะคว่ำเนี่ยกันได้เงินเหรอ
ก็เป็นอีพ่อทีมบอกไปป้าป๋าทีมบอกเลยลูก
ตามัน
ถ้าปู่กับย่าไม่ให้หนูร้องอย่างเดียวใช่ไหม
ตามันอย่างดีเนาะ
บ่เลี้ยง
บ่ มันคือตาแม่มัน
ส้มตำเนี่ยมันไปเที่ยงนั่นไหนสุด มันจะบนแต่เลย
อืม
นั่นน่ะ
น่าหลาน
เอาเลยพุ่นเย้ห่าวเลย ห่าวเลยห่าวเลย
ได้เงินได้ทองแล้วเศร้ากับ
ให้เสียกัน
ดัก บัดนี้เจ้าให้อีหลีนี่บัดนี้ว่าสักไก่บุกแขนเดินโดนจ้ะ
บ่เคยเห็นไอ้หนู เท้าเหี่ยวลูกบ่ทันได้ใส่อยู่อันนี้ใหญ่ใหญ่เสียผ้าบ่แล้ว
ซื้อมา2 ตัว400คนละไม่ซื้อ
แต่มากับย่าปูเล่นสาวจำได้บ่ลูกหลานหลานมันปูซื้อท้องให้จำได้จำได้เยอะลูกไม่จำ
อาศัย
ผู้เสียไปจำมัน
ละเนี่ยอื่นดอก
ไอ้ลินเจ้าที่น่าทำตัวน่าสงสัยน่าลิน
เห็นเสือ เห็นเสืออยู่แล้ว
แม่
บอกว่าอย่าทอดยุ่งซ่อม
ว่าจะนึกลูกเอง
แม่ก็บอกว่า
โอ้ยหมดแล้วแล้ว
จังสั่นละ
ไปอยู่นี่เนาะ
เจ้ากันนอนก็จังสั่นแม่ย่าจับขึ้นด้วยหนูว่าแม่หนูเห็นว่ามันย่ำเลี้ยงพ่อมันจับพ่อลูกมันจับหัว
มันเอี่ยมเลยดิไปเฮ็ดมันเอี่ยมแค่นึงอ่ะ
แม่ลำด้วยจริงใช่ แขนเจ้าที่มันจะว่ามันนั่นนี่เทียมโอเค ของแห้งหลง
เจ้าให้ละบัดนี้
มาคือคนสวยเลยเนาะ
มาตั้งนาน
แย่แถวก็สวยแหละบัดนี้
อิ่มแล้วก็เอาเด่นนี่คือมาน้องล้างบ่ไหวมันกูเขาเรียกคน
โรงเรียนเดียวสองคนเลยขายของซึ่ง ผัวกับพ่ออยู่พ่อกับแม่กับพ่ออยู่
คนหลายเห็นยังว่าไห้เขาจังไหนมันเป็นจังไหน
ต้องให้โดนเตือนเลยบ่อีบ่แอบ่ดิ้นบ่ได้
ธรรมดามัน
เขาว่ามันเล่นไห้ธรรมดาบัดเขามาหลายๆสิมันคือว่าไห้จังนี้
พ่อกับปูเล่น
ก็บ่อยากให้เนาะขายหน้าขายตา
เขาก็อุ้มแม่แม่เขาก็อุ้มมือนี่อุ้มซ้ำนั่น
มันได้หลายๆทางนั่นล่ะ ซอยกันสุดทางนั่นล่ะแนวมื้อนี่
บอกว่าอุ้มปูไปไกลเด้อกับพี่ตะเอิญใจพี่ตะเอิญใจผมไปเบิ้ง
เริ่มอันนั้นแล้ว
มันเห็นแบบสีแกงๆ
เสียสีแม่
ปกติจะกั้นแล้วที่เรากันจะโดนไปได้กั้นกั้นเลยเราไปกั้น
หน้าแดงแล้ว
ข้าวมีตัวท่านได้กินแล้วข้าว
ใช่แล้ว
โอ้บ่ไห้แล้วคนเหลียวบ่คนดอกเรียกเรียกเนาะบัดนี้เนาะนั่นนั่นแล้วเบิ่งนั่นนั่น
ลองเสียงเลยบัดนี้
ตามันแม่เหรอนี่ ลูกนกแขนขึ้นลูก
ผูกแขน
ปวดตึกว่าผูกแขนเตี้ยลูกผูกเตี้ยว่าแขนน่ะ
แขนเจ้าเรียนหนังสือให้เจ้าเป็นนายคนนายพันเด้อลูกหลานให้ได้ดาวขึ้นเต็มบ้านได้ลูกเด้อให้ขับพนะให้ได้มากลิ้นฟ้าเข็มผ้ากู้หลามาให้พ่อแม่เห็นเด้อล่ะเด้อ สาธุแม่ สาธุแม่สาธุนั่นมันเฮ็ดอ่ะนั่น โอ้
เอาเบิ่งยาในโทรศัพท์เด้อ
ไปเอาลำโพง
หนายาวเย้ ไว้เสียอีกแล้ว ขอแยกวันเอาสายชา
ลิ้นจ้า
หิวแล้วหิวแล้ว
สายชาจะได้ของเด้อ
หิวแล้วหิวแล้ว
ดีดี
โอ้ยโอ้ยไว้เป็นหัวก็เป็นไห้บัดนี้ เราล่ะ ดีไม่แห้ง ร้านคนญาติมึงอะไรมึงไห้ป้ากูมาอมแต่ก่อนมึงกูแม่โอ้ยเจ้ากูไห้ได้เองนี่จะนาแดงด้วย เอาลูกขึ้นนั่งเอาลูกขึ้นนั่งเอาลูกขึ้นนั่ง
โดนละโดนละสาว
เอ๊ะจำนี่บ่ จำนี่บ่ กินนมบ่ ไม่บ่กิน เอานอนแล้ว เอานอนแล้ว เอาอันนั้น
อย่าออกเช็ดออกค่อยๆจู่ๆออกเอา
โอ้กินหลายหลายลูก
เด็กน้อยมันก็เป็นน้ำสั้นละฟังแต่ว่าเด็กน้อยเนี่ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอ้าว
ให้น้องหงเมียนเก็บ ของผูกแขน
อันนี้เอาไปให้ หัวมันนอนก่อน
หนูบอกเขาบอกว่าหันมาหวานเขาโทรหา
เอาไปไว้แล้วกับกบ
ไอ้สีบายได้คันมันมือจังถึงสักกันแล้วสักกันแล้ว
เอาไปกัน
ไว้หัวบ่
เอามันก็เห็นไหม
เปลี่ยนเสื้อแดง
ข้าววางไหน ข้าวดีเป็นดีแล้วมึงจะเห็นเป็นที่เขา
โอ้ยข้าวดี
โอ้อันได้ไงเลยน่ะ อันตายแล้วคุณไม่หนูมา
ไปไว้ก่อน สาธุสาธุ วันนี้เป็นมือออกคำ ขอให้อีลาน้อยเลี้ยงง่ายๆนอนหลับกันดี ห้องให้ยามเมื่อคืน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนสาธุขอให้อยู่ดีมีแรง กันเอามือออกกำแล้วออกกำดำหัวแล้ว อันนั้นนอนหลับฝันดีบัดนี้อย่าห้องอย่าให้ยังตื่น อันนี้เป็นยาเนาะ ได้แล้ว
เจียขึ้นรับแล้ว อันนี้ผูกแขนเราไม่นอนเลยแบบอ๋อแลบลิ้นใจกันนั่นนี่ จ้า สวัสดีจ้าเลย สวัสดีจ้า
ดีค่ะ โอ้
อันนี้น้องไอรินผูกแขนแล้ว
นอนลง
แม่ออกกรรมแล้ว
ออกกรรมแล้วค่ะได้ครบ1 เดือน 1 วันแล้ว ก็ยังหลงหลง
บ่ยอมนอนเลยแบบนี้
จริงเป็นตาย่านอันบ้องเลี่ยมเสา
ไปกินนมสินอน
ฝ่ายกับแขนเพื่อนเพื่อนย่าแขน
เอาผูกเลย
ให้ของผู้ใหญ่ปนกันนะลูก ให้ยาผูกให้ก่อน
ยาผูกแขนให้แล้วอย่าเพิ่งหลับ
เอ้าผูกไปบ่ยากดอกบ่ยากดอก ผูกแขนผูกแขนผูกแขน
แขน
ยืดคอเด้ออีหลานดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี เฝ้ากินเฝ้าใหญ่ได้เป็นสาวได้หาเงินซอยอีพ่ออีแม่เด้อใหญ่ขึ้นมาก็เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกเด้อ เอ้ย
นอนแบบนี้
นอน
คนอยากนอน
นอนนอน
ฉะนั้น
เอาให้ซ้ำนี่น่ะ โอ้ย
จะนอน
ให้ดีบ่
สามหง
เอา
ของอันยาวขึ้น
เอา โอ้ย
พอแล้ว
ไปไปไปหลานนอนอูนอนอู
คือบ่นอนนี่แหละคือบ่นอน
ไป
จะไปร้องเพลงในป่าบ่
นี่ไปร้องเพลง
ไป ไปเล่นร้องเพลงกันไป
ไปร้องเพลงกันเนอะ
นะครับเอาไปเบิ่งบรรยากาศ นะครับ โอ้ไทซี่ มันใส่กับอีหยังได้ ไทซี่มันก็มีอยู่แล้วแต่ว่ามันสิชาร์จได้แพทได้บ่นี่
ได้แต่เสียบของได้มา ยิ้มหัว เอาหัวอันกัน
ครับกินข้าวแรกน้ำกันครับ ปลาย่าง ขนมเส้น ปลาเผา
นอนเตียนหรอ นอน
อุ้มแค่แรกมือแรกที่ปูอุ้ม
ไม่ยอมนอน
ไอ้อีบอกกับอีแม่ สอนดีแท้
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว แล้วพี่น้ำมาแล้ว
ก็อยู่ดีแท้ ปูอุ้มเลย
นะที่เราน้ำมาแล้ว
เดือนกว่า
เช็ดไอ้เหนียวนะ ใช่เหนียวมาก
เสยเนาะเสยเงิน
เอาไปได้แค่กับว่าให้
คลิปนี้ EP นี้กะคุณพ่อคุณแม่กะดีขอตัวกินข้าวกับมันนี่คนน้อยก็อยู่กับปูคนบ่อีบ่แอะอะไรเงึดบ่
เพราะว่ากันไทยต่อไปก็จะมีเสียงเพลงของมาแทรกเนาะก็จะติดลิขสิทธิ์หลายเติบ
นี่ก็ขอตัวกินข้าวเลยนี่กับครอบครัวเนาะมันมีแต่
เดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นไรคะ